ค่ะบาส
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างกับคดี แฟนไฟครั้งแรก
ก็ตื่นเต้นครับ เพราะว่าทำงานมาหลายปีมากไม่เคยมี fansign ของตัวเองในไทยเลยครับ
เออ
แล้ว เพิ่งมานึกออกปีนี้ครับว่าอ๋อควรจะมีนะอะไรอย่างนี้ใช่
เออ หรือว่าเรานอนอยู่แบบตื่นมาเรารู้สึกได้เลยเหรอว่าเป็นต้องมี
คือจริงๆแล้วผมอ่ะ เวลาผมจะทำงานชิ้นหนึ่งอ่ะผมก็จะ ต้องไปคิดไอเดียก่อน ทีเนี้ยผมไปเปิด พวกหนังสือศิลปินนะครับ ที่ชื่นชอบ ทีนี้เราก็เฮ้ยอยากมี photobook เป็นของตัวเองอะไรแบบนี้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือจัดคอนเสิร์ตมาตลอด แล้วพอการที่มี photobook อ่ะมันทำให้เราได้เจอทุกคนและ sign ได้ก็เลยคิดว่าอ่ะเราเริ่มจัด
อืม
fansign แบบนี้เลยดีกว่า
อืม พูดถึงคอนเซ็ปต์ใน photobook หน่อยว่ามันเป็นยังไง
โหจริงๆมีหลายลุคมากๆเลยครับ แต่ว่ารวมๆแล้วจะมีความวินเทจ วินเทจที่ เป็นความชอบของผม ในตอนนี้ครับผมชอบแบบอะไรที่ดูเก่าๆ แล้วก็มันจะให้บรรยากาศแบบเหมือนชวนให้คิดถึงเนี่ยครับ
photobook ก็มีประมาณ
มีประมาณ4ลุคนะครับ4ลุค
ว่านายทำยังไงบ้างคะ
อะไรนะครับ
วันถ่ายทำเป็นยังไงบ้าง
โหวันถ่ายทำสนุกมากเลยครับ แล้วก็ เลยได้ไอเดียอีกอย่างหนึ่งคือแบบผมชอบ กล้องฟิล์ม ทีนี้ผมก็เอากล้องฟิล์มมาเก็บบรรยากาศ แล้วก็ให้พี่ๆถ่ายเก็บบรรยากาศครับ ก็จะมีคนที่เข้างานก็จะมีแบบสิทธิ์ได้ซื้อฟิล์ม special ครับ
เอาพูดถึงในช่วงนี้นะ
โอ้ตอน40ประมาณ <laughs> ไหม40ไหม ทีมงานยังไม่รู้เลยฮะ
รูปมันเยอะลืมนับ
แถมไปเรื่อย
แถมไปเรื่อยๆเอาจริงๆคือตอนแรก
อ่า
fix ไว้ว่า40
อะไรประมาณนี้
ประมาณ แต่ว่าพอเอ้ยรูปนี้ก็สวยรูปนั้นก็ดีอะไรเงี้ยครับ
เออ
แล้วก็มันจะมีรูปแบบที่เป็นโทนด้วยอะไรเงี้ยครับ
อืม
ก็เลยเอามารวมๆแล้วก็ได้ประมาณนี้
เรียกได้ว่าทั้งหมดเราแบบดูแลปกติการทำงานทั้งหมดแบบ
ใช่ครับ ก็เป็นหลักๆก็เป็นผม แล้วก็จะมีพี่ๆทีมงานที่เขาช่วยผมหลังบ้าน
เขาเป็นไงพอตอนที่แบบวันมันออกมาเป็นรูปเล่มแบบเฮ้ยเรามี photobook เหมือนคนอื่นนะ
คือพูดตรงๆเลยนะครับ เพิ่งเห็นวันนี้เหมือนกัน <laughs> เพิ่งเห็นตอนแต่งหน้าแล้วเขายื่นมาให้ก็โอ้โหเพิ่งได้เห็นทั้งหมดก็รู้สึกว่าทุกคนน่าจะชอบครับ
อืม
เพราะว่าเราก็ใส่ใจในทุกๆลุค แล้วก็รายละเอียดแล้วก็ความ
อืม
เป็นวินเทจที่เราต้องการ
มันตื่นเต้นไหมกับการมีแบบ
คือมันตื่นเต้นไหม มันรู้สึกดีมากดีกว่าครับ เพราะว่าเราเป็นคนชื่นชอบศิลปิน เป็นคนชอบสะสม ทีนี้พอมันมีของเหมือนแบบ มันเป็นของสะสมแหละ เอาไว้เปิดดู เอาไว้แบบ เวลาคิดถึงก็เปิดได้ เวลาอยากรู้ว่าแบบเราชอบอะไรอย่างเงี้ย ก็เข้าไปศึกษาได้จากตรงนี้อะไรเงี้ย
อ่ะแล้ววันนี้แบบแฟนๆเรียกว่ามาแบบแน่นสองรอบ
ครับก็ไม่คาดคิดเหมือนกันครับเพราะว่าตอนแรก คือรอบแรกก็คิดว่าจะหมดหรือเปล่า <laughs> ใช่แต่ว่าพอเปิดรอบแรกมาก็คือหมดไวมากๆทีนี้ก็แม่ๆแฟนๆ หลายๆคนก็อยากให้เปิดรอบสองก็เลยจัดเป็นสองครั้งเลย
เป็นไงบ้างพอได้เจอแฟนๆแบบระยะใกล้แบบนี้ปกติก็จะเจอแบบตามอีเวนต์อาจจะพูดคุยบ้างแต่ว่ามันหนึ่งต่อหนึ่งเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
คือโดนจีบไม่พักเลยครับ
เออ
ทำไมเดี๋ยวนี้ผมโดนจีบบ่อยก็ไม่รู้
เออ
ใช่เมื่อก่อนจะแบบมีแบบแม่แม่แบบ
แล้วไง
feel แม่เลยเดี๋ยวนี้มีแม่แอบอ่ะแม่ที่แอบอ่ะ
แม่ปลอม
แม่มาใช่
เรียกได้ว่าตอนนี้เราก็แบบเรามีแต่โพแบบนี้โพแม่ตอนนี้เรามีโพแฟนแล้ว
ใช่เมื่อก่อนจะมีแต่ผม เดี๋ยวนี้มาแบบมีแบบชอบพี่หาดชอบอะไรแล้วก็จีบบางคนเป็นแม่
เออ
มีเลยฮะเมื่อก่อนโอ้ไม่ได้แต่งหน้ามา ขนนู่นขนนี่มาวิ่งวิ่งวิ่งเดี๋ยวนี้แต่งตัวสวยแต่งหน้าสวย
เออ
ก็อยากให้พี่หาดสนใจ
เออ
อ่า
แล้วยังไงแล้วไง ร่างแผ่นมันต้องเป็นยังไงเหรอ
มันก็ไม่ได้เป็นอะไรผมแค่ไม่พูดมันก็เป็นพี่หัดแล้วอะ
โอ้แล้วเป็นยังไงพอเราแบบเริ่มแบบว่ามีโปรแฟนเพิ่มขึ้นมาอย่างนี้
<laughs>
หลังจากที่เมื่อก่อนเรามีแต่แบบมันไม่มันเนอะมีแต่แม่
ก็ ใช่ ก็รู้สึกว่า ใจไม่ได้เป็นของตัวเองครับ
เออใจเป็นของคนมาเชียร์หรือเปล่า
อ่า เอ้ย
หมายถึงแฟนคลับ
อ๋อ โอเคชงเข้ม
เราไม่ได้พูดถึงคนใส่หมวกสีแดง
โอเคครับครับ
เป็นยังไงบ้างพอแบบแฟนๆมาจีบแบบเราได้คุยต่อหน้ามันเหมือนแบบ มันเหมือนเป็นครั้งแรกที่เราได้นี่เลย
ก็ สำหรับผมก็เป็นอะไรใหม่ๆเลยนะครับที่แบบโดนแม่แม่แฟนๆมาจีบอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่า ยังรับมือไม่ค่อยถูกเท่าไหร่แต่ก็ยังไหวอยู่นะครับถ้าใครจะจีบพี่หัดก็ ขอความพยายามให้มากกว่านี้หน่อยนะครับ
ต้องพยายามแค่ไหนนะคะ
<laughs> ต้องพยายามให้ จนใจอ่อน
ต้องพยายามแบบสู้เจ้าของสร้อยในคอหรือเปล่า
เอาอันนั้นก็ลอง งัดไม้เด็ดกลยุทธ์อะไรมาสู้แล้วกันก็อาจจะ
มันจะสู้ได้ยังไงอ่ะเราเมื่อกรรมการมันลำเอียงอยู่แล้ว
เอา โทษกรรมการซะแล้ว
เออ
นะจริงๆก็ทุกคนก็อยู่ในใจผมแหละ
กรรมการใจเป็นกลางหรือเปล่า คุณใจเป็นกลางหรือเปล่าหรือใจเป็นของเขา
ใจเป็นกลางครับ ใจเป็นกลางครับ เหมือนผมโดนแกล้งเลยอะไม่ได้เหมือนมา
ไม่ทุกคนรักบาสอยู่แล้ว
โอเค
เป็นไงคะวันนี้ก็แบบมีคนมาให้กำลังใจด้วยนะ
ครับเยอะแยะเลย หรือว่าจะให้เน้นใครเป็นพิเศษหรือเปล่า
พี่พูดได้ไหมล่ะ
คนหลังเวทีคนหลังเวที
จริงๆ
พี่แม็กอะพี่แม็กอะพี่แม็กกี้อะ
พูดถึงพี่แม็ กเขาแวบมา เขามาให้กำลังใจน้องแหละ
เราเป็นยังไงเราเขาให้กำลังใจ
ก็ ชื่นใจครับ ก็เอาจริงๆคือวันนี้เขาไม่ต้องมาก็ได้แต่ว่าเขาก็ยังจะ
เออ
มาหาน้องมาให้กำลังใจมาพูดคุยกันอะไรเงี้ยครับ
พูดว่าอะไรอ่ะพี่อยากดู
เฮ้ยมัน
พี่อยากใส่ใจไป
เป็นเรื่องส่วนตัวหรือเปล่า
ไม่ก็แบบเอาที่เราได้ก็ได้เธอ
ก็แบบ สู้ๆนะแบบเห็นคนเยอะเลยอะไรอย่างเงี้ยเหนื่อยหรือเปล่าเขาก็ถามตามอัธยาศัยเลย
เออ แล้วก็เหนื่อยนะคะ
ไม่เหนื่อยนะครับ
พอเขามาไม่เหนื่อยเลยมันชื่นใจ
เขามาปล้น photobook ไปอันหนึ่งด้วย
เออ
แล้วเขาซื้อหรือเขาได้ซื้อ
ผมซื้อให้เขาครับ
เฮ้ยเราอะเขาเลยมาแลกกันมันถึงได้
ไม่ได้สิทธิพิเศษในการ
photobook ด้วย
<laughs> อันนี้แหละ <laughs> แต่ผมซื้อให้เขาแต่ผมคิดราคาพิเศษครับ
ราคาพิเศษแค่ไหน
เป็นราคาพี่โจฮันแล้วกันครับ
เออแต่ว่าราคาพี่โตฮันมันมีของแถมหรือเปล่า
<laughs> เอาไปทุกอย่างเลยเดี๋ยวผมขนไปให้ที่บ้านแล้วกัน
เอ้ยพี่โจฮันเขาได้ของแถมเป็นอะไรอ่ะ
ราคาพิเศษ
ได้เป็นของแถมเหมือนเวลาน้องๆให้พี่โจฮันหรือเปล่า
อันนี้ก็ต้องไปดูกันนะคร <laughs> บ
แล้วคุณคิดเท่าไหร่คุณคิดว่า5,000หรือเปล่าหรือว่าคุณคิด500
อันนี้ผมคิด5,000ครับ
โอ้ถ้า5,000มันได้มากกว่าหอมแก้มเหมือนกันนะเลย
เราก็ติดตามซีรีส์จังเลย <laughs> รู้หมด
เออ
<laughs> โอเค
เราเป็นคนใส่ใจ
ครับ
เออ
เอาก็โหเหมือนผมโดนแกล้งเลยอ่ะตอนนี้
เออ อ่ะไม่แก้วแก้แต่ว่าวันนี้ก็แบบมี ฟู้ดขายให้แฟนได้ช้อปปิ้งด้วยแบบนี้ก็แบบ
ใช่ครับก็มีหลายอย่าง ใช่ก็มี
อืม
power bank มีที่ติดโทรศัพท์ครับเดี๋ยวนี้แบบเวลาใคร จะเป็นดาวติ๊กตง TikTok ต้องมีอันนี้นะฮะเอาไว้ติดตรงนี้ปุ๊บแล้วมายืนเต้นได้สบายมากเลยแล้วก็มีผ้าห่มนะฮะมีเสื้อนะครับผม
อ่า อ่า อ่าอ่า เออ
แล้วก็มี เนี่ยเสื้อนี่เสื้อเป็นแบบนี้เลย
เสื้อ อ่ะอันนี้โลโก้คุณออกแบบป่ะ
ครับก็เป็นคน process เองเหมือนกันนะครับ
เออ
ทำไมผมตอบดูไม่มั่นใจใช่ไหมครับ
ไม่หมายถึงว่ามันยื่นไปของเขามา
อ๋อโอเคครับใช่ใช่ก็เสื้อแล้วก็จะมี photocard
เป็นไงเหมือนเราแบบมี option food เหมือนคนอื่นเขาแบบที่เราอยากมี
ก็หลักๆก็คืออยากสะสมเองด้วยครับ
เราจะสะสมลูกตัวเองเหรอ
ใช่ผมคือถ้าเป็นงานที่ผมทำแบบทำเองเนี่ยครับผมจะชอบ
เออ
ทีนี้ผมก็จะสะสมของตัวเองด้วย
แล้วไม่อยากไป
เขาไม่ใครฮะ
ทำเฉยๆไงว่าเปิดรับทำหรือเปล่าหรือคุณอยากใครสนใจ
อ๋อโอเค ถ้าใครอยากให้ผมทำให้ผมก็ทำให้ได้ครับ
เออ
มาเลยเดี๋ยวผมจัดให้
อ๋อแล้วถ้าเขาไม่อยากทำให้เขาอยากมีที่นะแบบ
สเกลงาน อันนั้นก็ต้องปรึกษากันนะฮะ
เออ
ชงเข้มเลย
เอาไม่ล่าสุดคุณก็ไปแบบต่างประเทศไปเจอด้วยใช่ไหม
ครับ ใช่ก็เป็นครั้งแรกครับล่าสุดนี้เป็นครั้งแรกที่ไปแบบเป็นแฟนมีตแฟนสายคู่
อืม
ครับกับพี่แม็ก
อืม
เพราะปกติจะไปคนเดียวครับ
แล้วไปพูดเป็นไง
รู้สึกไม่เหงา
อืม
เอาจริงๆคือ เหมือนแบบ มีเพื่อนมีพี่อยู่ตลอดแล้วแบบมันไม่เหงาครับ
แล้วมีพี่ผู้จัดการมันไม่เห็น
เหงาครับอันนั้นเหงา ที่พูดอย่างนั้นเหงาเลยฮะ
ร้องไห้ครับผู้จัดการ
ร้องไห้ <laughs> ไม่เหงาทุกคนน่ารักกับผมมาก
เออ เออ แล้วเป็นยังไงพอแบบบรรยากาศได้ไปเจอกันแฟน
โหก็ ไม่คิดว่าจะมีคนมาหาเหมือนเดิมเลยเพราะว่าเราห่างหายไปนานเนาะแล้วก็ไปโฟกัสทางด้านเพลงก็คิดว่าแบบหายไปกันแล้วแต่พอมีซีรีส์แล้วก็มีน้องนอตนี่แหละครับมาทำให้ทุกคนรักอีกครั้งหนึ่งก็ดีใจมากๆที่ได้เจอทุกคนนะครับทั้งในไทยและต่างประเทศเลย
ท่านทีเป็นยังไง
อุ๊ย เราเล่าอะไรได้บ้าง เร็วๆนี้เร็วๆนี้ครับเร็วๆนี้
เร็วๆนี้นับกี่
เอานับไป ไม่เกิน
หมายถึง 4 วันเหรอโอเค4 ถึง 5 วัน
เลข4กับเลข5ประมาณนี้
อ๋อไม่หวยหรือเปล่า
แล้วก็ลองซื้อดูครับถ้าถูกก็มาแบ่งกันด้วยนะฮะ
4-5นี่คือเดือนหรือวัน
คิดว่าน่าจะเป็นเดือน
อืม
ก็คืออีก5 เดือนครับ
โอเค spoil อะไรได้บ้าง
เพลงแรกจะเป็นเพลงอ่ะเดี๋ยว spoil เลยเพลงแรกจะเป็นเพลงเอาพี่ตามมาด้วยเลยไหม
เฮ้ย
<laughs> หยอกหยอกหยอกนะฮะโอเคเพลงแรกจะเป็นเพลงที่ทำให้รู้สึกถึงความเป็น D-City ครับ ความ แล้วก็เป็นแนวเพลงที่ผมชอบเป็นความชอบของผม 100% เลยคือผมเขียนเองด้วยทำเองดนตรีก็คือ process กับพี่ตาสองคนก็คือแล้วก็มีทีมเพื่อนๆคอยช่วยกันนี่แหละครับก็ ออกมา อีกไม่นานมากได้ดูแน่นอน ใกล้แล้วครับ
เรามีเพลงไหม
เอ้า ก็ ผมหล่อขนาดนี้ต้องไปใช้พระเอกที่ไหนครับ
เฮ้ย
แล้วคือหลังกล้องคือ
มีพระเอกต้องมีแฟนพระเอก
อะไรแฟนพระเอกฮะ แฟนพระเอกนะฮะ พระเอก ไปดูใน MV ดีกว่านะฮะ เดี๋ยวไม่ตื่นเต้นนะฮะพูดไปหมดแล้ว
ก็ เราต้องตื่นเต้นค่ะ พอเราเห็นเราต้องแบบทำได้ยังไง
ต้องตื่นเต้นมาก อาจจะอยู่งี้
งง
อาจจะงงว่าผมทำอะไรมาเสิร์ฟรอฟังนะครับ
แล้วเราจะมี challenge ไหม challenge
คิดว่าน่าจะมีครับ แต่เพลงแรกคือมันเป็นแบบ เพลงแบบเปิดตัว จะเป็นเพลงที่สนุกและเท่ครับ ใน position ที่ผมวางให้กับเพลงนี้นะครับ
อันสุดท้ายให้บาสขอบคุณค่ะก็แบบว่าเป็นกำลังใจให้เรา เพลงแรก
ครับผมก็อยากจะฝากทุกคนนะครับ ติดตามผลงานของบาสนะครับผมฝาก IG นะครับ bbasjtr นะครับหรือว่า X หรือว่า TikTok ก็เป็นแบบเดียวกันเลยนะครับแล้วก็ฝากผลงานนะครับเดี๋ยวจะมีโจฮันนอส Special นะครับผมแล้วก็อาจจะมีซีรีส์เรื่องอีกเรื่องนึงนะฮะนี่รอติดตามนะครับผมแล้วก็ฝาก D-City ด้วยนะครับ ใกล้แล้วนะครับ ฝากเจฝ้ายด้วยครับ
เฮ้ย
insert อินใจ
ไหนหน้าปก
นี่ หน้าปก
หน้าปกเป็นตาใครนะ
นี่คือตาผมเองครับผม
อ๋อ
เราจะเป็น photobook ผมให้เป็นตาเจฝ้ายก็ไม่ได้นะฮะ
มีแม็กแค่ตาเหรอยายไม่มาด้วยเหรอ
ครับอะไรฮะ
มีแค่ตาเหรอยาย
นี่โอ้ยมุกโบราณจริงนะฮะ เปิดมาจะเป็นสีแดงครับ
เปิดมาไม่มีอะไรเปิดต่อไปก็ไม่มีอะไรเหมือนเดิม
นี่ แล้วก็มีบอกว่ามีกี่ part มีอะไรแล้วก็นี่โอ้ยเนี่ยเปิดรูปเดียวก็หล่อนะ เปิดอีกรูปยังไงก็หล่อนะเห็นไหมหลับยังหล่อนะฮะฝากด้วยนะฮะ ฝากด้วยครับฮะ โอ้ยโอ้ยตา ครับ ครับนี่ครับ
เออหน้าเล่นก็หล่อหลังเล่นหล่อไหม
หลังเล่มก็หล่อครับผมเป็นเงายังหล่อเลยนะฮะเอาเขาอินเสิร์ตอยู่นี่
ต้องนี้นะคะ นะคะ